First blood. ขอบคุณนะ
จะล้างยังไงดีวะตอนที่มันมามันก็บอกว่า แบบต้องไปกินข้าว ไอ้
ช่วยด้วย
ความกับมัน มันบอกมันกลัว ไม่ ไป
พบศัตรูแล้ว
มันอยู่
พบศัตรูแล้ว
ข้างหลัง
พบศัตรูแล้ว
Ace!
ว่า ไอ้มีมันว่ามันกลัว
I don't give up. That's not how you win a race.
บอกดี ใช่มันยังกลัวอืมฮึบอกมันอ๋อไม่ใช่กลัวอะไรอึดอัดมันบอกมันอึดอัด เอาเลยเล่แบบว่ามีอะไรต้องอึดอัดหรอ มันบอกว่ากูไม่ใช่มึงไงมึงไม่เข้าใจหรอก เงียบค่ะไม่รู้อีแรงหรือพอน้องไม่ใจมันจริงๆมองควรจะเร่งว่ะถ้ามึงเปิดใจมั่งก็ไม่ผิด มันก็ไม่ได้เย่ อืม แล้วมันก็บ่นเรื่องผู้ชายของมันน่ะเรา อยู่เมื่อกี้นะ ก็บอกคือ
พบศัตรูแล้ว
First blood. Double kill. I don't give up. That's not how you win a race.
เสียง น่ารักมากเลยค่ะ
ฉันรวย
อืม บอกว่าเออแต่เช้า มันบอกว่า เพื่อว่าแต่เช้าไปกินชาเตียงนี้ ให้พี่ไปมากัน
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
น้องเลยบอกว่า ได้นะ ทำดิ แต่ไม่รู้เปิดมั้ย แต่ว่าถ้าขับรถเล่นด้วยก็น่าจะโอเคนะ
ด้วยพบศัตรูแล้ว
โอ้เหี้ย
ช่วยด้วย
First blood.
ไม่คิด น้องคิดดีน้องวิ่งไปน้องคิดว่า มันไอ้นั่นแล้ว มันตกลงไปแล้ว
Double kill. Ace!
มึงลองซ้ำศพสิ
I don't give up. That's not how you win a race.
ยืนนอน มันตีมานะเจ้า ไปกินน้ำที่ชาเตียงกันว่างแม่รอบีรอแม่บีทำฟัน ฮะ อืม แม่เป็นตุ๊กเดี๋ยวแม่เริ่มทำนะ
First blood.
โอ้มันดาว มาตอนนี้วะเราเฟือนเยี่ยเลยตอน
รู้แล้ว
กินข้าวไปก่อนนะ
Double kill.
สายก่อน อืม อืม
Double kill.
อืม ตาเลยกระต๊อก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เย้มาแล้ว
Apparently, I'm special enough to be the chosen one.
อืม
The true clash is upcoming between me and Horizon.
ไดมอนด์ หนึ่ง
I trained myself for this on Bermuda.
ว่าจะทางเดียวพอดีเลยอะพี่ไปจะพี่ไปเริ่มเปลี่ยนไหมนะ จะเป็นอย่างนั้นนะ อุ้ยยากนะ
First blood.
ไปแล้วสองตัวมีเกี่ยวกำลังโยนระเบิดไปฮะ มันกำลังวิ่ง ไปหาผีไอตัวทื่อเขี้ยว ตัวทื่อเขี้ยววิ่งไปแล้ว อีกตัวกำลังอ้อม
Double kill. Double kill.
โอ้ my god มันเหล่งวัวนะตัวนั้น
Triple kill. Ace. Hooray! That was fast!
อื
Just like me.
ม
ขอของหน่อย
คนโยบน้องไม่กว่ามีนะ ล็อกเหรอ ไม่ได้ทำอะไรดี ดี ซ่อนอะไร โอ๊ะ
ขอบคุณนะ
อืม เออ
First blood.
อุ้ย ทำไมอะไรนะ
Double kill.
พี่กำลังไม่ถึงว่าน้อง จะชูเหรอ อืม
Double kill. Double kill.
ขอบคุณนะ
ต่อความรักไว้
Hooray!
ยึดถือรักว่า
That was fast! Just like me.
เกิดมา จะจะเออมีชีวิตแค่ครั้งเดียวจะให้คุ้ม แต่ไม่รู้ว่าชาติแบบนี้ ก็เพราะว่าคิดไปแบบนั้นไง คุ้มก็คือคุ้มทุกอย่าง ไม่สนว่ามีที่อะไรทุก ห้องผู้ชายบางคนนะ ผู้หญิงก็มี โอ้ยเบ๊
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
First blood.
โอ้ยช่วยดิช่วยดิ ไม่ไหวว่ะ อืม
Double kill.
อืม ไปหาพี่อะ
Triple kill.
เฮ้ยวันนี้
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
Hooray! That was fast!
ของอยู่ นี่
Like me.
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะ
โอ้ก็ไหนมันไม่เป็น หืม ปิงปัง
คิว cooldown อยู่
อื ม ไม่
First blood.
เอาหัวเมื่อเลยทำไมต้องรีบ คอยทำกับเมียพี่นะ
Double kill.
นี่
Double kill. Triple kill.
รู้ว่าได้โอ้ยงงงว่ะ
I don't plan on dying anytime soon.
เฮ้ย แต่จริงๆนะ พี่จะทำอะไรของพี่ก็ทำได้ ไม่ได้ห้ามหรอก อืม หัวจะห้ามจะพี่ยังไง แต่นั่นมันชีวิตเขาวะ เราจะไป ไม่ได้ เขาเป็นคนที่ชนะใจพี่ได้แล้วกัน ไม่เอาคนอื่นนะ ไม่ต้องไล่ไล่คนนะ ไม่เอาอะ ไม่ได้ พี่คิดว่าพี่จะยับยั้งตัวเองได้ไหมล่ะ ยับยั้งน้องดีอะ ยับยั้งความรู้สึก ความรู้สึกที่แบบ ถ้าอยู่กันสองคนยังไงพี่แม่งก็ต้องสอง